ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับช่องส่องต้นไม้นะครับ พามาอยู่ที่แห่งหนึ่งนะครับ ในอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ และภาพที่อยู่ต่อหน้าผมในขณะนี้นะครับ ก็คือ ต้นยางนายักษ์นะครับ ขนาดใหญ่มากนะครับ น่าจะประมาณสักห้าคนโอบได้นะครับ ข้างบนก็แผ่กิ่งก้านแผ่บารมีออกไปนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ที่ ยังคงหลงเหลือความเป็นป่าอยู่นะครับ ที่ท่านเห็นต้นนั้นนะครับนี่ต้นเล็กๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นต้นแดงนะครับ ต้นแดง ครับ ฝั่งนู้นเช่นกันครับ จะเป็นต้นแดงนะครับ นะ ตัวนี้นะครับใกล้ๆนี่จะเป็นต้นยางนานะครับ ขนาดเล็กนะครับ ที่ น่าจะมาจากลูก ยางจากต้นใหญ่นะครับ ต้นนี้นะครับ ที่เป็นป่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นต้นยางนาที่ โตมากๆนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ครับเป็นความอุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งที่ คนยังไม่ได้มา จัดการกับมันนะครับ ให้มันจัดการกันเองนะครับ ธรรมชาติเขาก็จะดูแลเขาเองนะครับ นี่ครับ ต้นยางนาเล็กๆนะครับ ก็จะเกิดขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อีกต้นหนึ่งที่ใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็จะเกิดจากลูกยางนะครับ ลูกยางนานี่เยอะแยะเลยนะครับนี่นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ เป็นสถานที่ที่เรียกว่ายังเป็นป่าครับ นี่ ต้นนี้นะครับก็น่าจะไม่ต่ำกว่า สี่ห้า คนโอบเช่นกันนะครับ เป็นต้นยางนายักษ์เลยนะครับนี่นะครับ มีโคนนะครับ โอ้โหใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ ข้างล่างนี่เย็นมากนะครับ อากาศเย็นมากเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเรามาดู นะครับ ข้างหน้านะครับ โอ้ถ้าใครอยากจะได้ลูกยางนาไปปลูกนี่เยอะแยะเลยนะครับนี่มาเก็บได้เลยนะครับนี่ ลูกยางนานี่เพียบเลยนะครับ นี่ครับ ต้นยางนานะครับ หลายขนาดนะครับ กระจัดกระจายกันอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่โอ้โห ถือว่าเป็นความสวยงามนะครับแต่ที่สำคัญนะครับ ยืนต้นสูงลิ่วเลยนะครับ นี่นะครับ มีเสียงนกเสียงกามาอาศัยอยู่ นะครับได้ยินเสียงนกการ้องนะครับ ครับ อยากให้ดูว่าต้นสูงใหญ่ขนาดไหนนะครับ เริ่มจากด้านล่างเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือต้นเล็กนะครับ น่าจะเป็นต้นลูกนะครับ ต้นลูกเท่านั้น ครับ ต้นแม่นี่ใหญ่หลายคนโอบเลยนะครับ นะนี่นะครับ โอ้เยอะนะครับ ผมรู้สึกชอบที่นี่มากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นที่ที่ ให้อากาศที่เย็นมากนะครับ แล้วก็อากาศบริสุทธิ์มากเลยนะครับ นะครับ ดูยังไงก็ดีนะครับ ดูยังไงก็ดีป่าแห่งนี้นะครับ สวยงามมาก ก็ผมอยากจะให้ป่าแห่งนี้นะครับ อยู่ในลักษณะเช่นนี้นะครับ ไปอีกหลายสิบหลายร้อยปีเลยนะครับ ไม่อยากให้ถูกทำลายนะครับ ถือว่าเป็น โซนแห่งต้นไม้นะครับ ที่ จะเป็นปอดของโลกที่สำคัญแห่งหนึ่งเลยนะครับนี่ โอ้ชอบมากเลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาจะไปดูต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้นะครับเป็นต้นยางนาอีกต้นหนึ่งที่อยู่บริเวณด้านนอกนะครับ ซึ่งมันก็ให้ ลูกนะครับ ตกลงมาแล้วมันก็เกิดต้นเล็กๆอีกนะครับ จำนวนมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูต้นเล็กๆของมันนะครับ ที่มันเกิดขึ้น อ่านี่ครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ อันนี้มันเกิดเองนะครับมันเกิดขึ้นมาเองนะครับนี่ ครับ เขาเขาเกิดขึ้นมาของเขานะครับพร้อมที่จะเติบโตนะครับ ถ้าไม่มีคนมาทำลายอะไรของเขานะครับ อันนี้คือระบบธรรมชาติที่เขาจัดการกันเองนะนี่ นะครับนี่ นี่นะครับ แล้วก็จะมีหญ้านางนะครับเกิดขึ้นมาด้วยนะครับนี่ เยอะนะครับกระจายตัวกันไปนะครับมีแต่ต้นยางนาทั้งนั้นเลยนะครับนี่ นี่ นะครับ ต้นยางนานี่ก็ต้นยางนานะครับนี่ก็ต้นยางนา อันนี้ก็ต้นยางนาต้นยางนานะครับ ลูกมันหล่นมาแล้วมันก็เกิดนะครับนี่โอ้โห คิดดูว่าอนาคตนะครับว่าถ้ามัน นะครับยังคงอยู่นะครับมันไม่ตายนะครับ มันจะเติบโตนะครับได้ขนาดไหนนะครับนี่นะครับ อ่ะโอ้เยอะแยะเลยนะครับนี่ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดูต้นนี้นะครับต้นที่ผมกล่าวถึงนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นต้นใหญ่ต้นหนึ่งนะครับนี่ ประมาณสักคนหนึ่งนี่โอบไม่รอบแน่นอนนะครับ ในบริเวณนี้นะครับก็ มีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ทั้งหมดสามต้นนะครับที่ผมเห็นนะครับ เป็นหย่อมป่านะครับ หย่อมป่ายางนาและมี ไม้ชนิดอื่นอยู่ด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาชมป่า นะครับซึ่งเป็น ที่ที่ผมชอบอีกแห่งหนึ่งนะครับเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ